สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆช่อง YouTube ของจันทวรแก้วหลวงคำแล้วก็ทักทายไปอย่างทุกที่ทุกทางที่คลิปของผมจะไปถึงด้วยนะครับ วันนี้พบกันก็มีทิปดีๆ เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆเช่นเดิม วันนี้จะพาเพื่อนๆไป ดาวน์โหลด รายชื่อติดต่อที่เราบันทึกไว้ใน Google นะครับ เป็น รายชื่อ เบอร์โทรศัพท์ต่างๆ ที่เราแมมไว้นะครับ แล้วก็เลือกให้เขา ซิงค์ไปยัง Google นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ ไปเลือกให้เขา แมมไว้ใน device หรือ แมมไว้ในซิมโทรศัพท์ อันนี้ผ่านไปเลยก็ได้นะครับ ก็ อาจจะมีเหตุผลว่าเราอยากจะเปลี่ยนบัญชี Gmail ใหม่ แล้วก็เราจะต้องไปเสียเวลาแมมรายชื่อติดต่อของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ยุ่งยากนะครับ เพราะว่าเราก็มีรายชื่อติดต่อของเพื่อนๆ เยอะอยู่นะครับ ครั้งจะไปแมมแต่ละ คนแต่ละคน กว่าจะได้ครบเหมือนเดิมนะครับ ก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่วันนี้ เราจะมาโหลดหรือ จะมาเก็บรายชื่อติดต่อไว้ก่อนที่เราจะย้ายไป Gmail ตัวใหม่นะครับ ผมใช้ Windows สิบเอ็ด ร่วมกับ พี พี เอ ตาทิพย์และ เบราว์เซอร์จะเป็น Google Chrome นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่นก็ไม่ว่ากัน แต่ถ้าเป็นไปได้ ก็อยากให้ ใช้เบราว์เซอร์ตัวเดียวกัน นะครับ เมนูจะได้คล้ายๆกันนะครับ ใช้เบราว์เซอร์ตัวอื่น เมนูก็อาจจะคล้ายๆกัน แต่อาจจะมีคำพูดที่แตกต่างกันไปทำให้งง ผมจะเริ่ม พาเพื่อนๆไปดาวน์โหลดรายชื่อติดต่อแล้วนะครับ กด Windows M ไปที่หน้า Desktop
Desktop หนึ่ง box สี่สิบสอง
แล้ว ให้เพื่อนๆไปยังเบราว์เซอร์ของเพื่อนๆที่ใช้อยู่นะครับ ส่วนผมใช้ Google Chrome นะครับ ผมก็ไป Google Chrome
Google Chrome สิบสองสี่สิบสอง
Enter เข้าไปครับ
แท็บใหม่ Google Chrome Toolbar
แล้วไปที่ Google นะครับ
Google dot co dot th สี่
ของผมเป็น google dot co dot th นะครับ ส่วนเพื่อนๆจะเป็น google dot com ก็ไม่ว่ากันนะครับ Enter เข้าไป
G สี่ค้นหา combo box ห้า
จากนั้นกด Escape ออกมานะครับ แล้วให้เลื่อนกลับขึ้นไปข้างบนไปหาคำว่าแอป Google นะครับ
Blank button กราฟกราฟิก button บัญชี Google Chrome button Home at Google
อ่า เจอแอป Google แล้วนะครับ ให้ Enter ตรงนี้ครับ
Expanded at Google Link
อ๋อ ลืมบอกไปว่า Google ของผมเป็นภาษาไทยนะครับ แต่เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะเป็นภาษาไทยเหมือนกันนะครับ ให้เลื่อนลงมาหาคำว่า รายชื่อติดต่อนะครับ
ดัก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 ลิงดักลิงค่ะ Visit ดักลิงดักลิงดัก Visit ดักลิงรายชื่อติดต่อ
เจอแล้วนะครับ รายชื่อติดต่อ Enter เข้าไปเลยครับ
Document บี ซี และ Google Contact button Home เมนูลิงรายชื่อติดต่อค้นหา
จากนั้น ให้เพื่อนๆไปเลือกรายชื่อที่เพื่อนๆต้องการ จะดาวน์โหลดนะครับ เราสามารถ เลือกได้ มากกว่าหนึ่งรายชื่อหรือ สมมติว่า รายชื่อติดต่อของเราที่ซิงค์ไว้ใน Google นี้มี ร้อย สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อย เราสามารถเลือกให้จบก่อนนะครับแล้วค่อยมาโหลดทีหลังได้นะครับ เลือกให้หมดอ่ะพูดง่ายๆเลือกให้หมดแล้วค่อยดาวน์โหลดเลยซะทีเดียวนะครับ โดยวิธีการนะครับให้กด ปุ่ม X นะครับ อ่าตัว X นั่นแหละครับ X-ray ในแป้นพิมพ์เราเนี่ยนะ อ่าไปหารายชื่อต่างๆอย่างผมผมก็กด X
Check box not check
อ่าอันนี้นะครับถ้าเราต้องการจะเลือกแล้วก็แค่กด Space Bar ให้เลือกนะครับส่วนผมเลือกไว้นะครับ
Check check
อ่าผมเลือกไว้ละทีนี้เราก็กดไปเรื่อยๆอันนี้เราสามารถเช็คหรือไม่เช็คก็ได้ถ้าเกิดว่า
A check box not check
เราไม่อยากได้เราก็ไม่ต้องเช็คนะครับ บางทีเพื่อนๆคนนั้นอาจจะ ไม่ได้ใช้ เบอร์นี้แล้วอะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็ยังไม่ได้ลบทิ้งก็ เราก็ไม่ต้องเลือกนะครับเลือกเอาเฉพาะรายชื่อที่เราต้องการจริงๆนะครับ
แก้วมอน check box not check
แก้วละมอนอันนี้ผมเลือกไว้
เช็คเลือกแก้วมอนเลือกรายชื่อติดต่อ
อ่าแล้วก็กดตัว X ไปเรื่อยๆขวัญอันนี้ผมไม่เลือก
คำ check box not check เขียนชา check box not
เข็มชาติผมไม่เลือก
เขียนชา check box not
อ่ากดตัว X ไปเรื่อยๆคำพร
คำพร check box not
อันนี้ผมเช็คไว้
เช็คเลือก
อ่าเขาก็จะพูดว่าเลือกอะไรไม่ต้องสนใจนะครับให้กดตัว X ไปเรื่อยๆนะครับ
คำเอา check box not check
คำเมาส์อันนี้ผมก็เลือกไว้
เช็คเช็ค
แล้วก็กดไปเรื่อยๆ
จอนี่ check box not check
ชนนี่ผมก็เลือก
เช็คเช็คเลือก
เอาเป็นว่าท่านเลือกจนท่านพอใจแล้วนะครับสมมติว่าผมเลือก
จะ check box not check
อ่า
เช็คเช็ค
อ่าผมเลือกจนพอใจแล้วผมพอใจดิผมเลือกเสร็จแล้ว อ่าเพื่อนๆที่ยังไม่เสร็จก็ให้เลือกต่อไปนะครับเมื่อเลือกเสร็จแล้วเนี่ยให้กด Ctrl Home ไปนะครับ
บัต
แล้ว ให้กดปุ่ม B B นี่คือ B Bravo หรือ B Boy นะครับไปหาคำว่า ตัวเลือกเพิ่มเติมหรือการทำงานเพิ่มเติมประมาณนี้นะครับ เราไปฟังด้วยกันเลยนะครับสรุปแล้วเขาพูดว่าอย่างไรนะครับผมก็กดตัว B ไป
ค้นหา button
อันนี้ไม่เอานะครับ
เมนูช่วยเหลือเมนู button โทรศัพท์เมนูการตั้งค่าเมนู
ไม่เอา
button แอป Google button โฮบัญชี
ไม่เอา
Google โฮจันทวเมนูบัตรเลือกการกระทำ
ไม่เอา
button
เลือกการกระทำอันนี้ก็ไม่เอา
รวม button
รวมอันนี้ก็ไม่เอา
จากการป้ายกำกับ button
จัดการป้ายกำกับอันนี้ก็ไม่เอา
การทำงานเพิ่มเติม button
นี่ครับการทำงานเพิ่มเติม ถ้าเราเลื่อนลูกศรลงมาล่ะเขาจะว่าอย่างไร
เลือกไว้หกรูป
นี่เลือกไว้หกรูปแสดงว่าเราเลือกไว้หกรายชื่อนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนจะเลือกไว้สิบรายชื่อเขาก็จะบอกว่าสิบรายชื่อยี่สิบ สามสิบรายชื่อก็ว่ากันไปนะครับ ผมจะกดลูกศรกลับขึ้นไปข้างบนหาคำว่า
Button การทำงานเพิ่มเติม
การทำงานเพิ่มเติมนะครับ เมื่อเจอแล้ว Enter ได้เลยครับ
เมนูที่หนึ่ง box สิบ
เขาก็จะ มีเมนู pop up ขึ้นมานะครับ ให้เราเลื่อนลูกศรไปหาคำว่าส่งออกนะครับ
สบสบสิบ
เจอพอดีนะครับ ส่งออก Enter ตรงส่งออกได้เลยครับ
และสบอกรายชื่อติดต่อดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ Google ซี วี Radio Button Check Box สาม
อ่าอันนี้เขาก็จะให้เราเลือกนะครับ เราไม่ต้องเลือกนะครับ ก็คือให้โฟกัสอยู่ที่ตรงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรกับเขานะครับ ให้แท็บไป
ยกเลิก button
ยกเลิกแท็บไป
สบอก button
ส่งออก Enter ได้เลยครับปึ๊บ
ดาวกำลังดาวน์โหลดเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์ colon contact dot C S V กด
เรียบร้อยนะครับอ่าเขาก็ดาวน์โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมจะขอ Alt เอฟ โฟร์ ออกไปก็แล้วกันนะครับ แล้วผมจะไปหน้าเดสก์ท็อป
Desktop Google Chrome
ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของผมนะครับ เพื่อไปดูอ่าเขาจะมีชื่อว่า Contact นะครับ ผมก็จะไปดูนะครับ
Admin box สี่
อ่าผมไป User Folder ของผมแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลด
Admin I Desk document download แปดสิบ I H V contact dot
เจอแล้ว Contact
C
อ่าก็ Enter เข้าไปตรงนี้นะครับอ่าลองดู เราจะมาดูว่าเขาเป็นนามสกุลอะไรก่อนนะครับ ก่อนที่จะ Enter เข้าไปนะครับ
Contact dot C V box สี่
นี่นะครับ ลองดูผมจะลองดูแน่ๆใจว่าเขาเป็นนามสกุลอะไรแน่นะครับ นามสกุลอะไรกันแน่ ลอง
Contact dot C V edit C blank contact V S C จุด C S V
จุด ซี เอส วี นะครับ
blank contact dot C V contact
อ่าก็คือเป็นนามสกุล .csv นะครับ ลอง enter เข้าไป
contact dot C V notepad I D
ของผมเลือกเปิด Notepad นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่ยังไม่เคย enter เข้ามานะครับ เมื่อ enter เข้ามาเขาจะให้เพื่อนๆเลือกอชนิดเราต้องการที่จะเอาอะไรมาเปิดไฟล์ตัวนี้นะครับ จะมี WordPad Notepad หรือบางคนที่ติดตั้ง Office ก็จะมีให้เลือกด้วยนะครับ ส่วนผมเลือก Notepad นะครับ ผมก็เลือก
กิกกิกเอกิกกิกกิกดาวไอ contact mobile ศูนย์แปดสามหนึ่ง
หน้าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่าผมไม่ให้อ่าได้ยินเบอร์ครบก็แล้วกันนะครับ
ดาว
ก็
at contact dot C V box.
เราก็สามารถที่จะโหลด Contact เราได้นะครับ เพื่อเอาไปซิงก์กับบัญชี Google ตัวใหม่หรือ Gmail ของเราที่จะสมัครใหม่นะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ผมก็ต้องไปแล้วนะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช้กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้อย่างนี้นะครับเมื่อไหร่ที่ว่างก็จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีร่ำรวยเงินทองและสุขภาพ มีสิ่งดีๆเข้ามาอย่างไม่ขาดนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ